จังหวัดตราดฝนตกทำลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันแรกค่อนข้างเงียบเหงา ภาพบรรยากาศการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันแรกค่อนข้างเงียบเหงาหลังฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา หลังจากรัฐบาลยกเลิกบัตรเก่าทั้งหมดทั่วประเทศและตรวจสอบคุณสมบัติใหม่ทั้งหมด ช่วงเช้าหลังธนาคารเปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวได้ลงไปสำรวจบรรยากาศตามธนาคารต่างๆที่เปิดให้บริการลงทะเบียนใหม่ในพื้นที่จังหวัดตราด มีประชาชนส่วนน้อยที่เดินทางมากันตั้งแต่เช้าเพื่อมารอคิว เพื่อที่จะลงทะเบียนใหม่บางรายมาก่อนธนาคารเปิดจะทำการเปิดลงทะเบียนวันแรก ห้า กันยายนจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับพื้นที่จังหวัดตราดนั้นมีประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ห้าแห่งด้วยกันนั่นก็คือ ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธนาคารธกสสำนักงานคลังจังหวัดตราดและที่ว่าการอำเภอเมืองตราดบรรยากาศโดยทั่วไปยังไม่คึกคักมากนักซึ่งจากการสอบถามประชาชนส่วนมากยังไม่ค่อยรู้จักหลักเกณฑ์และรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบใหม่และส่วนใหญ่จะบอกว่าของเก่านั้นดีอยู่แล้ว สำหรับการลงทะเบียนโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้เป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดผู้ที่เคยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด หรืออีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่มีครอบครัวนั้นก็สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้ส่วนผู้ที่มีครอบครัวต้องมาลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่เท่านั้นต้องกรอกแบบฟอร์มการลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นผู้ที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกระทรวงการคลังกำหนด News ยี่สิบสี่ ณัฐวุฒิ สวัสดิ์วารีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน